ทีนี้ก็มีคำถาม ในอรรถกถาเกี่ยวกับเรื่อง รายละเอียดของพระเถระผู้มีปัญญาทั้งสองรูปเหล่านี้เนี่ยนะไปอย่างไรมาอย่างไร พระมหาโกฏฐิตะเนี่ยนะ ก็ตอนเย็นท่านก็ออกจากที่หลีกเร้นพระมหาโกฏฐิตะเนี่ยจริงๆแล้วปกติเขาจะเรียกว่าอายสมามหาโกฏฐิโตเนี่ยนะก็จะมีคำว่าอายสมานำหน้าที่โดยมากก็แปลว่าผู้มีอายุคำนี้เป็นคำที่แสดงถึงความเคารพมาก คือทุกคนจะเคารพท่านมากทุกคนจะยำเกรงท่านมากก็จะมีคำนำหน้าว่าอายสมาผู้มีอายุเนี่ยนะไม่ใช่อาวุโสนะ แต่ว่าอายสมาผู้มีอายุเป็นคำที่ เป็นครูอาจารย์จริงๆเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยนะเป็นคณาจารย์ใหญ่เป็นพวกคณบดีเป็นพวกอาจารย์ใหญ่มากเลยแหละ เป็นที่เคารพยำเกรงมีชื่อเสียงโดดเด่นในพระพุทธศาสนา ตอนเย็นพระเถระรูปนี้ท่านก็ออกจากพระสมาบัติ ก็ไปถามพระสารีบุตร ที่เรียกว่ามีปัญญาสามเนี่ยนะไอตัวปัญญาเองเนี่ยที่ชั่วไม่มีหรอกแต่คนไม่มีปัญญานั่นแหละก็เลยเรียกว่าปัญญาสามเพราะความที่ไม่มีปัญญาเลยเรียกว่าปัญญาสามแต่ความจริงแล้วไม่มีปัญญาที่ชั่วหรอกนะปัญญาชั่วๆไม่มีหรอก คำถามของพระมหาโกฏฐิตะนั้นถามถึงเหตุเนี่ยนะเหตุประมาณเพียงเท่าไรหนอแลเป็นคำถามถึงถามถึงเหตุในบรรดา คำถามทั้งหลายเนี่ยนะในพระไตรปิฎกโดยทั่วไปแล้วมีอยู่5อย่างด้วยกันก็เรียกว่าปุจฉา5การถามมีอยู่5อย่างหนึ่งเป็นการถามเพื่อส่องในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เห็น2ถามเพื่อเทียบเคียงในสิ่งที่ตัวเองเห็นแล้ว3ถามเพื่อตัดความสงสัย4ถามเพื่อซ้อมความเข้าใจ5ถามเพื่อจะอธิบายเองถามเพื่อการอธิบายเนี่ยนะ อันดับแรกก่อนคำถามที่บอกว่าถามเพื่อส่องที่ยังไม่เห็นหมายความว่าอย่างไรคือโดยปกตินั้นเป็นผู้ที่ยังไม่เข้าใจยังไม่เห็นยังไม่ช่างยังไม่ใคร่ครวญไตร่ตรองยังไม่แจ่มแจ้งยังไม่ได้อบรมลักษณะ ก็ถามปัญหาเพื่อความเข้าใจเพื่อความเห็นเพื่อความช่างเพื่อเทียบเคียงไตร่ตรองเพื่อความแจ่มแจ้งเพื่ออบรมลักษณะนี่แหละเรียกว่าเป็นการถามคำถามถึงสิ่งที่ยังไม่เห็นเหมือนกับคนที่จะไปเที่ยวใช่ไหมถามปัญหาบางคนที่เขาเคยไปแล้วเนี่ยซึ่งตัวเองไม่เคยไปแล้วก็ปรารถนาที่อยากจะมีข้อมูลเนี่ยนะเหมือนอย่างตัวง่ายๆก็คือคนที่ไม่เคยไปอินเดียไม่เคยไปสังเวชนียสถานได้ข่าวว่าคนโน้นเข้าไปคนนี้เข้าไปก็เลยถามว่าสังเวชนียสถานนี่อยู่ที่ไหนอย่างไร นะพักที่ไหนทานอะไรอยู่อย่างไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เป็นต้นซึ่งตัวเองไม่มีข้อมูลอยู่เลยเนี่ยการถามเพื่อหาข้อมูลอย่างนี้เรียกว่า ถามส่องที่สิ่งตัวเองยังไม่เห็นหรือธรรมะบางหมวดนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะได้ยินชื่อก็งงและเรียกชื่อก็ยังไม่ค่อยจะถูกก็เลยถามว่าอยากรู้ว่าธรรมะอันนั้นน่ะคืออะไรเป็นอย่างไรการถามอย่างนี้เรียกว่าถามเพื่อส่องในสิ่งที่ยัง ไม่เห็นเนี่ยนะอย่างคำถามว่าปฏิสัมภิทาคืออะไรอย่างเงี้ยนะปฏิสัมภิทามรรคคืออะไรอย่างเงี้ยโอ้คำถามนี่ยาวเลยแหละวิสุทธิคืออะไรวิสุทธิมรรคคืออะไรเงี้ยนะถ้าถามแบบละเอียดละเอียดก็โหยาวเลยแหละว่างั้นเถอะคือคำถามที่ตัวเองไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ไม่เข้าใจเลยสักอย่างเนี่ยนะคำถามประเภทนี้เรียกว่าส่องในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เห็นคือปกติก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะก็ถามเพื่ออยากจะเผื่อจะได้รู้มั่ง คำถามอย่างที่สองถามเพื่อเทียบเคียงในสิ่งที่ตัวเองเห็นแล้วนะตัวเองเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะเทียบเคียงกับคนอื่นเขาจะว่าไง เช่นโดยปกติเป็นผู้ที่เข้าใจเห็นช่างไตรตรองทราบแจ่มแจ้งอบรมลักษณะไว้แล้วก็ถามเพื่อต้องการจะเทียบเคียงกับปราชญ์พวกอื่นนี้เรียกว่าถามเพื่อการเทียบเคียงดูซิเรื่องนี้คนอื่นเขาจะว่าอย่างไรคนอื่นเขาจะแสดงอย่างไรซึ่งตัวเองก็เข้าใจแหละแต่ต้องการความหลากหลายเนี่ยนะต้องการความรู้ที่วิจิตรพิสดารต้องการความหลากหลายทางสติปัญญาบุคคลเหล่านี้ก็จะถามเพื่อเทียบเคียงดูว่าคนอื่นเขาจะคิดอย่างไร นะ ถามดูซิว่าคนอื่นเขาจะคิดอย่างไรซึ่งตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรนะแต่อยากจะฟังมติของคนอื่นบ้างอยากฟังดูว่าคนอื่นเขาจะว่าอย่างไรเพื่อจะได้อะไรที่ พิเศษกว่าหรือดีกว่าเป็นต้น อย่างที่สามถามเพื่อตัดความสงสัย คือโดยปกติก็เล่นไปสู่ความสงสัยความเคลือบแคลงเกิดความคิดสองจิตสองใจขึ้นมาว่า เอ๊ะมันอย่างงี้หรือเนาะหรือมันไม่ใช่มันเป็นอะไรมันเป็นอย่างไรเนาะจะเรียกว่าจะตกลงจะซ้ายดีหรือขวาดีอย่างที่ก็ถามว่าจะเอาสมถะดีหรือเอาวิปัสสนาดีอย่างเงี้ยเนี่ยตกสงสัยไปหมดเอ๊ะมันเขาบอกว่าสมถะมันเกิดพรหมโลกวิปัสสนาสิมรรคผลเอ๊ะเอาอะไรดีเนี่ยระหว่างสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยนะ เขาก็ไม่ถามกันอย่างนี้หรอกนะ ถามว่าอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ดีเขาไม่คุยกันแบบนี้ใช่ไหม เอาไหม ปกติเขาไม่ค่อยถามคำถามประเภทนี้แหละคือถ้าเป็นในโลกก็บอกทั้งดีก็พ่อก็ดีแม่ก็ดีดีทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีไม่สามารถทิ้งอันใดอันหนึ่งได้หรอกเขาเจริญเคียงคู่กันไปเหมือนกับตาซ้ายกับตาขวาอันไหนดีกับกันเนี่ยนะ คำถามควรถามไหมไม่ควรเนี่ยนะ สมมติว่าโคเทียมเกวียนเนี่ยมันมีคู่ข้างซ้ายกับข้างขวาตกลงจะเอาโคข้างไหนดี มันก็มันใช้ทั้งคู่นะ รถล้อหน้ากับล้อหลังอันไหนดีกับกันยังไงนะคือคำถามประเภทนี้เขาไม่ถามกันหรอก บางอย่างเนี่ยไอ้ถามเพื่อตัดความสงสัยเนี่ยบางทีก็ คำถามนั้นก็ตั้งไว้ผิดเหมือนกันหรือบางคนเนี่ยอยู่บนพื้นฐานเข้าใจผิดๆก็ถามเพื่อจะเทียบเคียงแต่บางทีเนี่ยไอ้ถามเพื่อตัดความสงสัยเนี่ยบางพวกก็ถามเพื่อการรับรองยืนยันว่าที่ฉันเข้าใจเนี่ยมันถูกหรือ มันผิดเนี่ยนะต้องการการยืนยันเนี่ยนะ แต่บางทีเนี่ยมันก็น่าสงสารน่าเห็นใจทั้งคนถามทั้งคนตอบไอ้ถามเพื่อตัดความสงสัยเนี่ยนะตัวเองไปทำอีกเรื่องหนึ่งไปปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งแล้วไปถามคนที่เขาปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะ ตัวเองทำอย่างหนึ่ง ก็เหมือนกับอย่างที่เขาบอกว่าสงสัยพระวินัยไปถามอภินักอภิธรรมสงสัยอภิธรรมไปถามนักวินัยมันก็เลยมีแต่ปัญหาเนี่ยนะหรือบางคนก็เหมือนกันตัวเองปฏิบัติค่ายนี้ไปถามอาจารย์ค่ายโน้นตัวเองปฏิบัติค่ายโน้นมาถามค่ายนี้แล้วมันยุ่งไปหมดเลยเนี่ยไอ้คำถามประเภทเนี่ยชวนทะเลาะกันมากที่สุดเนี่ยนะแล้วก็เป็นคำถามที่สร้างปัญหาไม่มีจบมีสิ้นอย่างบางคนเขาก็ไปปฏิบัติในรูปแบบของเขามาแล้วก็มาถามว่าเรื่องนี้พระไตรปิฎกว่าอย่างไร เนี่ยนะมันตอบยากมากจริงๆอ่ะถ้าตอบตรงๆมันก็ง่ายมากบอกสิ่งที่คุณทำมันไม่มีหรอกในพระไตรปิฎก แต่เขารับไม่ได้หรอกเนี่ยนะอุตส่าห์ทุ่มเทหมดทั้งเงินหมดทั้งทองหมดทั้งเวลาสูญเสียไปสารพัดอย่างเขาบอกแหมอยู่ๆแล้วบอกว่าไม่มีในพระไตรปิฎกเขาก็ทำใจไม่ได้ไอ้คนตอบก็ได้แต่ความอึดอัดใจเนี่ยไอ้คนถามก็ไม่รู้ว่าถามถูกคนหรือเปล่าเนี่ยนะถ้าถามเพื่อให้เขาอนุโมทนาในสิ่งที่ตัวทำก็ต้องไปถามพวกที่แบบพวกสายเลือดเดียวกันเนี่ยนะพวกทิฏฐิเหมือนกันพวกมีความเห็นเหมือนกันอ่ะจะได้รับคำอนุโมทนาเนี่ยนะ อันนี้ต้องระวังในเรื่องถามเพื่อตัดความสงสัยเอ๊ยยังไงกันแน่เนี่ยนะ ยังไงกันแน่ยิ่งสมัยใหม่ลัทธิมันเยอะเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยนะเอาไงกันแน่บอกอย่างที่หลายคนเข้ามาถามบอกคุณอยากทำไงคุณก็ทำไปเถอะว่างั้น ก็มาตอบง่ายมากเลยนะตกลงคุณอยากทำไงก็ทำไปเถอะบอกทำไมอ่ะพอมาอธิบายไม่ได้หรออธิบายปั๊บคุณโกรธทันทีเลยจะฟังไหมล่ะ นะเพราะไม่อยากให้คุณเป็นอกุศลหรอกแค่นี้ก็บาปพอแล้วว่างั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าดียังไงก็ทำไปเถอะว่างั้นนะ ถ้าคิดว่าตัวเองปลอดภัยคิดว่าตัวเองมั่นใจรับผิดชอบได้ก็ทำไปเถอะคำตอบแบบที่พระพุทธพจน์กล่าวนะง่ายๆคิดว่าทำแล้วไม่เสียใจในวันหลังอ่ะคุณควรทำอันนั้นแหละ คุณมั่นใจนะว่าสบายใจแน่ในวันหลังไม่เดือดร้อนใจแน่ในวันหลังยิ้มรับแน่นอนเลยผลที่ทำในวันหลังถ้ามั่นใจได้ขนาดนั้นทำตามสบายว่างั้นเถอะถ้าไม่มั่นใจหาข้อมูลต่อไปเนี่ยนะเพราะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถ้าคุณไม่มีข้อมูลเนี่ยนะเพราะว่าการปฏิบัติสมถะหรือวิปัสสนาก็ตามมันเป็นเรื่องของความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจมันทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะ ยิ่งกว่าผ่าตัดสมองอีกว่างั้นถ้าไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยนี่บอกว่าอย่าผ่าตัดสมองแล้วว่างั้นมันยากว่างั้นนะผ่าตัดมิจฉาทิฏฐินะผ่าตัดมิจฉาทิฏฐิมันยากพอๆกับผ่าสมองเลยแหละเพราะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นสัมมาทิฏฐิอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิถ้าไม่เข้าใจมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีข้อมูลให้มันเกิดความรู้เกิดความเข้าใจก่อนเนี่ยนะ เข้ามาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นชอบตอบปัญหามากนะโอ้ยนั่งตอบได้3 วัน 3 คืนเหมือนกันเถอะสนุกมาก ช่วงหลังมาก็ไม่ค่อยตอบเนี่ยนะใครถามก็ถามสงสัยก็สงสัยไปสิเนี่ยนะเขาสงสัยในสิ่งที่เราก็ตอบยากเนี่ยนะคือไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถในการตอบปัญหาตรงนั้นแต่เขาไม่ได้พยายามจะเข้าใจตามเลย เนี่ยนะเขาไม่ได้พยายามที่จะเห็นตามแบบที่พระไตรปิฎกว่าเลยซึ่งคือเขาได้บทสรุปในใจแล้วเขาถามเพื่อยืนยันเนี่ยนะถามเพื่อให้รับรองเขา ถามบอกว่าคือเขาอยากฟังคำตอบว่าดีเก่งฉลาดแหมคิดได้ยังไงเนี่ยนะความสามารถเหลือดีเหลือเกินเก่งมากซึ่งมันพูดอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยนะ ซึ่งมันไม่มีรับรองในคำสอนบางทีนี่ถ้าเราพูดเป็นอย่างอื่นปั๊บเขาก็พยายามอธิบายว่าไอ้ที่เขาคิดเนี่ยมันดียังไงมันเก่งยังไงมันฉลาดยังไงเนี่ยนะมันเกิดจากไอเดียที่ชำนาญเกิดจากความสามารถพิเศษอย่างไรซึ่งมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มันก็เลยยากเหมือนกันเนี่ยนะตกลงก็เลย เอาไงดีเอาไงดีก็เจริญวิชาพระเตมีใบ้บ้างก็ดีเหมือนกันเขามาว่านะตอนหลังก็บอกพระเตมีหน้าพระเตมีใบ้ท่านยังฝึกไอ้เงียบเงียบบ้างเนี่ยนะดีที่สุดละ นะคือบางทีเนี่ยนะบางอย่างเนี่ย คำอธิบายบางอย่างเนี่ยมันใช้พระหนังสือเป็น 4-5 เล่ม ความสงสัยบางอย่างมันใช้หนังสือ10 เล่มเนี่ยนะรองรับไอ้ความสงสัยอยู่ข้อเดียวนั่นแหละมันไม่มีใครอธิบายได้ง่ายๆสั้นๆหรอกแค่คำจำกัดความเช่นคำว่านิพพานคืออะไรอย่างเงี้ย อธิบายยังไงก็อธิบายไม่เห็นเหมือนกับอธิบายเรียกว่าอะไรนะ อธิบายวิวที่สวยงามให้คนเกิดมาตาบอดฟังเนี่ยนะไม่รู้จะขึ้นต้นเริ่มต้นตรงไหนเนี่ยคือมันต้องเริ่มอธิบายตั้งแต่แม่สีขึ้นมาก่อนสีหลักๆมันมีอยู่กี่สีแล้วแต่ละสีเนี่ยมันมีรูปร่างยังไงอะไรยังไงต่อ อธิบายยังไงก็คือคนตาบอดนั่นแหละมันก็เข้าใจยากเพราะฉะนั้นจะต้องหาข้อมูลรายละเอียดคือต้องฟังอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างในเรื่องของอริยสัจก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าข้อมูลพระไตรปิฎกในใจของเราเนี่ยมีน้อยธรรมสัญญาการทรงจำคำสอนของเราเนี่ยจำได้ไม่ค่อยมากมันยากที่จะไปวิเคราะห์อะไรได้ธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ใช่อยู่ในคิดเอาเนี่ยนะคือบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าจินตามยปัญญากับนักคิดเนี่ยมันเหมือนกัน จินตามยปัญญาเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของคนที่เขามีแนวโน้มที่จะเห็นอริยสัจแล้วเขาใคร่ครวญเขาค้นคิดเพื่อจะเห็นอริยสัจ เขาไม่ใช่เขาคิดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเป็นนักคิดคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่ แต่เขาคิดเพื่อจะเข้าใจอริยสัจคิดจนเห็นอริยสัจนั่นแหละเรียกว่าจินตามยปัญญา ทีนี้จินตามยปัญญาโดยทั่วไปนั้นอ่ะ ถ้ากล่าวตามเนติปกรณ์นั้นอ่ะเป็นความคิดที่มีข้อมูลอย่างพร้อมบริบูรณ์ เนี่ยนะเป็นคนที่คิดแบบคนมีข้อมูลอยู่ในมือหมดแล้วเนี่ยนะคือคิดอะไรก็นึกออกหมดเลยเนี่ยนะแล้วเชื่อมโยงข้อมูลพิจารณาใคร่ครวญเนี่ยนะเรียกว่าปิฎกสามมันอยู่ในใจหมดแล้วเนี่ยนะจะดึงข้อความตรงไหนมาจะมาบวกผสมสูตรผสมไปแล้วมันผิดหรือมันถูกเขามองเข้าใจอย่างโปร่งหมดอ่ะคือเขาใช้เวลาใคร่ครวญค้นคิดในสิ่งเหล่านี้ได้มากมายอ่ะถ้าอย่างนั้นมันไม่มีปัญหาเพราะเขามีข้อมูลพอแต่ข้อมูลไม่พอแล้วคิดไปเรื่อยเนี่ยนะอันนี้ลำบากแล้ว ทีนี้ไอ้คิดไปเรื่อยถ้ายังไม่ยืนยันก็ยังไม่ใช่ปัญหาก็ยังพอจะแก้ไขได้ แต่ถ้าคิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วยืนยันปั๊บเนี่ยนะเหมือนกับพระสาติภิกษุพอคิดคิดไปคิดมาแล้วก็ยืนยันใช่วิญญาณเนี่ยเที่ยง วิญญาณนี่แหละเป็นผู้ทำกรรมเป็นผู้รับผลของกรรมเพราะฉะนั้นวิญญาณอย่างอื่นไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละวิญญาณเนี่ยเที่ยง อีกคนหนึ่งคิดไปคิดมาวินัยไม่มีประโยชน์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครจะไปทำผิดทำชั่วยังไงไม่มีโทษบางคนนี่เรียนเข้ามาฟังเรื่องธาตุสี่เพราะฉะนั้นธาตุชำแรกธาตุไม่เป็นการปาณาติบาต เนี่ยนะก็มีแต่ธาตุสี่เพราะฉะนั้นมีดอาวุธลูกปืนมันก็คือธาตุชนิดหนึ่งก็แทรกเข้าไปในธาตุดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นใครจะเป็นใครจะตายมันก็ธาตุชำแรกธาตุไม่บาปเนี่ยนะอันนั้นก็เกินไปอีกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพวกอย่างนี้เนี่ยถ้าข้อมูลไม่พอยิ่งคิดมากยิ่งเดือดร้อนยิ่งลำบากใจเพราะฉะนั้นข้อแนะนำที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ก็คือพยายามหาข้อมูลที่ถูกต้องและก็ชัดเจนเนี่ยนะเอาไว้ในใจแล้วก็กลั่นกรองข้อมูลก่อน อันไหนเป็นข้อมูลที่มาตรฐานอะไรเป็นข้อมูลที่ไม่มาตรฐานเบื้องต้นเนี่ยศึกษาพระธรรมเนี่ยคัดข้อมูลก่อน อันนี้เรียกว่าติดตั้งเครื่องคัดปัญญาก่อนว่างั้นแต่ติดตั้งเครื่องคัดเนี่ยนะสมมติถ้าเราเนี่ยไปเอาเหรียญเนี่ยเหรียญปลอมเหรียญจริงเหรียญแท้เป็นต้นเนี่ยมาเยอะแยะเนี่ยอย่าเพิ่งพูดเรื่องซื้อขายเลยนะคุณมาคัดก่อนว่าไอเหรียญแท้ๆในใจมันอยู่เท่าไหร่ เนี่ยนะสิ่งที่เป็นความรู้ความเห็นความเข้าใจที่มาตรฐานจริงๆแล้วอยู่ในความคิดของเราเนี่ยมีเท่าไหร่อยู่ในมือเราเท่าไหร่เนี่ยนะถ้าเป็นนี้ก็กลับบ้านแล้วก็คัดหนังสือว่าไอ้หนังสือที่มาตรฐานทั้งหมดในตู้ของเราเนี่ยมีอยู่กี่เล่ม หนังสือเล่มไหนที่มันจำแล้วดีหนังสือเล่มไหนจำแล้วผิดพลาดหนังสือเล่มไหนเป็นความเห็นที่มาตรฐานความหนังสือเล่มไหนเป็นความเห็นส่วนบุคคลเนี่ยนะความรู้อันไหนที่มาตรฐานไม่มาตรฐานก็ต้องกลั่นกรองคัดสรรก่อนเนี่ยนะแต่ถ้าเอาดีกับชั่วมาถามแล้วก็โอ้ยเรียกว่าปนเปกันไปหมดถ้ายิ่งปนเปกันเท่าไหร่ก็ยิ่งเพลียหัวใจเลยเหมือนกันไอ้เรื่องยากก็ยากอยู่แล้วเนี่ยแวะข้างทางบ่อยๆมันก็ไม่ต้องไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ผู้ที่อยู่ด้วยความสงสัยทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็บอกไม่ยากเนี่ยนะ คัดสรรสิ่งที่มีประโยชน์อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็เอาออกไปเนี่ยนะทีนี้บางคนเนี่ยน้อมใจที่จะเชื่อบุคคล แล้วก็การที่เอาคำของบุคคลที่หนึ่งไปถามบุคคลที่สองอันนี้คือคำพูดที่ถ้านานๆเข้ามันจะกลายเป็นส่อเสียดทันทีเนี่ยนะก็จะสร้างความแตกแยกแทนที่จะกลายมีมิตรภาพมากยิ่งขึ้นกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการสอบถามเนี่ยในเพื่อกำจัดความสงสัยเนี่ยบางทีอาจจะสงสัยเพิ่มยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น บุคคลอื่นไม่ทราบนะแต่ถ้าโดยของมาส่วนตัวแล้วเนี่ย พอบวชมาสัก 4-5 ปีหลังเนี่ย 4-5 ปีแรกที่บวชเข้ามาเนี่ยมันสงสัยมันเต็มไปด้วยความสงสัยไปหมด มันสงสัยเกือบทุกเรื่อง เนี่ยนะ เพราะว่าอ่านหนังสือมาค่อนข้างพอสมควรเนี่ยนะอ่านพออ่านหลายๆเล่มเข้าอ่านมาเกือบทุกค่ายนั่นแหละ เขาว่าไงเราก็อ่านหมดพออ่านไปอ่านมาแล้วข้อมูลมันตีกันเองพอข้อมูลมันตีกันเองทำไงดีกันนี่ มันก็เครียดสิมันก็หนักใจหนักอกหนักใจคนนี้ก็ว่าอย่างคนนั้นก็ว่าอย่างนะเรื่องเดียวกันเนี่ยคนที่หนึ่งว่าอย่างนี้คนที่สองว่าอย่างนี้คนที่สามว่าอย่างนี้คนที่สี่ว่าอย่างนี้แล้วเราเชื่อทุกคนเลยที่ว่าเนี่ย คนนั้นก็เขาไม่ดีจริงเขาไม่เป็นอาจารย์ใหญ่ขนาดนั้นหรอกแต่เขาไม่ดีจริงเขาไม่มีลูกศิษย์มากขนาดนั้นหรอกแต่เขาไม่มีดีจริงเขาไม่มีชื่อเสียงขนาดนั้นเราโอ้ยยอมรับเขาหมดเพราะเราก็อะไรนะถือเรื่องชื่อเสียงเรื่องรูปเรื่องอะไรเป็นประมาณแต่ทีนี้ที่เราได้ก็คือความฟุ้งซ่านไว้ความสงสัยเอ๊ะทำไงดี แต่ก็ยังเชื่อว่าคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นคำสอนที่มาตรฐาน ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ใครว่าไงก็ว่าเถอะอาจารย์ใจดีจะเก่งจะใหญ่ขนาดไหนก็ท่านก็ว่าของท่านไปแล้วกันขอว่าพระไตรปิฎกว่าไว้อย่างไรในเรื่องนี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นพยัญชนะเหล่าใดที่เราสงสัยเช่นสงสัยคำว่าสติ คำว่าสติในพระไตรปิฎกอธิบายไว้อย่างไร ไอ้คนอื่นอธิบายก็อธิบายไปเถอะเราฟังมาเยอะแล้วแต่เราอยากจะฟังว่าคำอธิบายคำว่าสติในพระไตรปิฎกมันเป็นอย่างไร คนอื่นเขาอธิบายเรื่องปัญญาไว้เยอะปัญญารู้อย่างนั้นปัญญารู้อย่างนี้ก็ว่าของเขาไปแต่เราอยากจะฟังจริงๆว่าคำว่าปัญญาในพระไตรปิฎกเนี่ยรู้อะไรไม่มีปัญญาในพระไตรปิฎกรู้อะไรก็คัดสรรเอาข้อมูลเฉพาะที่มี ในพระไตรปิฎกอรรถกถาและก็ฎีกาคำอธิบายในอรรถกถาว่าไว้อย่างไรเนี่ยนะก็กำหนดจดจำแค่นี้พอ ตอนนี้เราก็ได้ชื่อใหม่บอกโอ้ยนี่ปริยัติมากบอกโอ้สาธุมีสรณะสักทีหนึ่งนะเมื่อก่อนเชื่อคนนั้นเรื่อยเปื่อยไปหมดเลยตอนนี้มีสรณะดีแล้วว่างั้นมียังไงเอ้าสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยนะมันธัมมังนมัสสามิหรือธัมมังสรณังคัจฉามิแปลว่าเข้าทางแล้วเนี่ยก็เลยเอาใหญ่เลยก็อ่านมากขึ้นอยู่กับคำสอนให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็พยายามว่าทำยังไงเราจะติดตามให้ใจไหลไปกับคำสอนให้มากที่สุดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราบอกว่าคิดเอาเองเอาเองเอาเองอ่ะเองเนี่ยเองไหนล่ะว่างั้นเถอะ นะเชื่อใจตัวเองเนี่ยใจไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ใจของเราเนี่ยไหลไปกับ คำสอนว่าคำสอนท่านบอกอะไรเราเนี่ยนะทำยังไงเนาะใจของเราจะสัมผัสกับคำสอนได้บ่อยที่สุดเนี่ยนะเพราะว่าผัสสะเนี่ยนะผัสสะที่รับกระทบกับคำสอนบ่อยๆอันนั้นเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าปรโตโฆสะทำยังไงให้ใจของเราสัมผัสกับคำสอนให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นผัสสะนั้นเป็นปัจจัยจึงเป็นกุศลผัสสะเป็นปัจจัยที่เป็นกุศลก็มีผัสสะเป็นปัจจัยแก่อกุศลก็มีผัสสะเป็นปัจจัยแก่อัพยากตะก็มีทีนี้ทำยังไงจะให้ใจของเราเนี่ยได้สัมผัสกับคำสอนให้อยู่กับคำสอนค้น เรียกว่าครุ่นคิดอยู่กับคำสอนคำสอนยังไงมีรสเดียวถ้าคิดเรื่องคำสอนมากๆไม่ต้องกลัวว่าไม่พ้นทุกข์เพราะว่าในอรรถกถาสัมโมหะ วิโนทนีอรรถกถาวิภังค์ก็บอกว่าผู้ที่ทรงปริยัติที่ไม่พ้นทุกข์ไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นขอให้ใจของเราอยู่กับคำสอนเถอะถ้าใจของเราอยู่กับคำสอนคำสอนของพระพุทธเจ้ามีรสเดียวคือวิมุตติรสเหมือนน้ำทะเลมีรสเดียวคือรสเค็มนั้นถ้าเราใส่ใจในคำสอนเนี่ยนะให้ใจได้สัมผัสกับคำสอนบ่อยๆอย่างไรก็ถึงความพ้นทุกข์แต่ทีนี้ที่สำคัญเบื้องต้นก็คือคำสอนเนี่ยคำสอนมาตรฐานขนาดไหนเรียกว่าคัดความมาตรฐานให้ชัดเจนว่าความมาตรฐานอันไหนเป็นความรู้สึกนึกคิดของบุคคลอันไหนเป็นทัศนคติของบุคคลเนี่ยนะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าแยกอย่างนั้นไม่ได้ มงคล38ไม่รู้มันจะเริ่มต้นตรงไหนเหมือนกันเนี่ยนะถ้าคัดพานคัดบัณฑิตไม่ได้เนี่ยนะก็แปลว่าอะไรเพราะว่าคัดสมมติว่าเขามีคำถามว่า ปัญหาว่ามันแยกคนดีแยกคนชั่วไม่เป็นก็แปลว่าวิจารณญาณวิบัติเนี่ยนะถ้าวิจารณญาณวิบัติมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะนะก็ต้องไปค่อยๆว่าวิจารณญาณสมบัติเนี่ยจะเจริญขึ้นมาได้อย่างไรเนี่ยนะทำยังไงความรู้ความเห็นความเข้าใจจึงจะถูกต้องเนี่ยนะอย่าลืมว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของของตนเพราะฉะนั้นความสงสัยเนี่ยนะ บางทีแปลว่าฉันทะปรารถนาที่จะรู้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นความสงสัยมันจะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาก็ได้ นะจะเรียกว่าปริปุจฉาการสอบถามเพื่อความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นเหตุให้เกิดอาหารแห่งปัญญาก็ได้เป็นเหตุให้เกิดแห่งอาหารของวิจิกิจฉายิ่งยิ่งขึ้นต่อไปก็ได้ที่สำคัญก็คือว่า พยายามเก็บข้อมูลที่มาตรฐานเอาไว้ให้มากที่สุดเนี่ยนะอันข้อมูลที่มาตรฐานอยู่ในใจของเราได้เท่าใดนั่นแหละจะเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความไม่ผิดเลยเนี่ยนะ อันนี้เรียกว่าคำถามถามเพื่อตัดความสงสัยเนี่ยนะโดยเฉพาะการเทียบเคียงยุคปัจจุบันเนี่ยเทียบเคียงไปเทียบเคียงมาเจริญก็ขึ้นก็มีเทียบเคียงไปเทียบเคียงมายิ่งเสื่อมหนักเก่าก็มีเนี่ยนะถามบางทีถามผิดคนก็มีเนี่ยนะเรียกว่าไปเทียบเคียงผิดคนอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยว่า ถ้าเรามองว่าความคิดของเราเป็นทรัพย์เนี่ยนะก็เหมือนกับเรามีเงินแล้วเราใช้เงินไปปรึกษาคนเรื่อยเปื่อยเลยเนี่ยจะซื้ออะไรดีเนี่ยนะเนี่ยมีสตังค์พกสตังค์ไปกลางถนนแล้วก็ไปถามว่านี่ฉันจะซื้ออะไรดีอย่างเงี้ยนะอันนี้ถามว่าสมควรไหมในเรื่องความสงสัยของเราทั้งหลายก็ลักษณะเดียวกันถ้าเรามองว่าความคิดของเราเป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ปัญญาของเราเนี่ยเป็นทรัพย์เป็นต้นเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะเสริมให้ปัญญาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องที่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานเนี่ยนะเพราะว่าปัญญาเหล่าใดที่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานปัญญาอันนั้นเรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เรียกว่า วิมังสาธิปติเรียกว่าปัญญินทรีย์ปัญญาภละเรียกว่าสัมมาทิฏฐิที่เป็นข้อปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานเพราะฉะนั้นความเข้าใจของเรานี้พยายามรักษาความมาตรฐานให้ดีที่สุดเอาไว้เนี่ยนะคำว่ามาตรฐานมาตรฐานตามอะไร ใครเป็นคนให้คะแนน พุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรก็อย่างนั้นแหละเนี่ยนะอย่าไปเอาคนทั่วๆไปเลยอย่าเอาคนที่ขี้โกรธมาเป็นอะไรนะ เป็นผู้ให้คะแนนเลยเขาจะตอบด้วยอำนาจความโกรธของเขาถ้าเอาคนที่กำลังโลภเป็นมาตรฐานเขาก็ตอบด้วยอำนาจความโลภของเขาเอาคนโง่เขลามาตอบมันก็ตอบตามความโง่เขลาเอาพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากราคะปราศจากโทสะปราศจากโมหะเป็นเรียกว่าเป็นตาชั่งของโลกเลยว่างั้นเถอะ ค่าที่มาตรฐานที่สุดนี่อยู่ที่พระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าตอนนี้เราก็ดูจากคำสอนเพราะคำเหล่าใดที่ควรบอกแสดงแต่งตั้งบัญญัติเปิดเผยพระองค์ก็บอกแสดงสิ่งเหล่านั้นหมดแล้วมันทำยังไงให้ใจของเราเนี่ยเที่ยวไปกับคำสอนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ยนะเขามาวิธีการก็มีอย่างหนึ่งอ่านสองเอามาอ่านให้คนอื่นฟังเราก็มีเวลาอยู่กับคำสอนมากขึ้นง่ายนิดเดียวเนี่ยนะ นี่ต่อไปการถามเพื่อซ้อมความเข้าใจอย่างที่สี่นะ การถือเอาการยอมรับรู้แล้วถามในเวลาแสดงธรรม เขาเรียกว่าถามเพื่อการอนุมัติเนี่ยนะเป็นการเรียกว่าถามให้เห็นด้วยอ่ะ ถามเพื่ออนุมัติกับถามเพื่อการปฏิเสธมันคนละอย่างใช่ไหม คือถามแนวโน้มว่ายังไงเขาก็ต้องตอบอย่างตามทางของเราที่วางเอาไว้เรียกว่าถามเพื่ออนุมัติเนี่ยนะ กับการถามเพื่อการปฏิเสธเนี่ยนะที่จริงเราไม่อยากอะไรนะไม่ต้องการบางอย่างแล้วเราก็แกล้งถามคนอื่นบอกคนนั้นเขาไม่เอานะที่ไหนได้เราก็ไม่อยากเอาอยู่แล้วอันนั้นเป็นการถามเพื่อการปฏิเสธแต่ตรงนี้เป็นการถามเพื่อการอนุมัติถามเพื่อว่า สิ่งที่เราคิดกับเขาคิดเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยนะเช่นเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงจริงๆเราใจของเรายังไงใจมันก็บอกว่าไม่เที่ยงอยู่แล้วล่ะแต่ก็ถามให้คนอื่นช่วยกันอนุมัติหน่อยนะว่ารูปมันไม่เที่ยงว่างั้นเน่ะจริงๆแล้วต้องการให้คนอนุมัตินั่นแหละได้ดี นะอย่างพระพุทธเจ้าถามภิกษุทั้งหลายไม่ใช่พระองค์ได้ดีขึ้นนะแต่พระภิกษุทั้งหลายที่ตอบคำถามมีความเห็นสอดคล้องกับพระองค์นั่นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นพันพระองค์ถามว่ารูปไม่เที่ยงรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้าภิกษุทั้งหลายตอบว่าไม่เที่ยงด้วยความเข้าใจเนี่ยนะแล้วก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงด้วยจิตที่ใส่ใจว่าไม่เที่ยงปัญญาที่เข้าใจว่าไม่เที่ยงก็น้อมไปเพื่อความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในรูปเหล่านั้น ถามว่าเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็บอกว่าไม่เที่ยงเมื่อเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาซึ่งเห็นด้วยกับพระพุทธเจ้าที่ว่าไม่เที่ยงจิตก็น้อมไปเพื่อความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในเวทนาถามว่าสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็บอกไม่เที่ยงจิตก็น้อมไปเพื่อความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในสังขารทั้งหลายเนี่ยนะในวิญญาณทั้งหลายก็เพราะว่า ความเห็นว่าไม่เที่ยงนำมาซึ่งความเบื่อหน่ายในวัฏฏะความเบื่อหน่ายนั่นแหละนิพพิทานุปัสสนาที่เจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อวิราคะคืออริยมรรคทั้งหลายเนี่ยนะ อันนี้เป็นการถามเพื่อการซักซ้อมในพระไตรปิฎกมีเยอะมากนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงสูตรคำถามแบบนี้เริ่มมีตั้งแต่อนัตตลักษณสูตรเนี่ยนะอนัตตลักษณสูตรนี่ก็ถามอย่างนี้แล้วเนี่ยนะแล้วพระสูตรที่เป็นลักษณะเนี่ยมีเยอะมากอย่างที่เราสวดเมื่อเช้าใช่ไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อยังทรงพระชนอยู่ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยง ไอการบอกว่ารูปไม่เที่ยงอ่ะพูดเองมันพูดไม่ยากล่ะแต่ให้คนฟังเนี่ยอยากพูดด้วยอ่ะทำไงว่าภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกษุก็บอกว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้าเนี่ยนะเชื่อเถอะในโลกนี้นะคำของตัวเองพูดเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนี่ยนะคนอื่นพูดบางทีเราก็อาจจะเฉยๆนะแต่ถ้าเมื่อบางอย่างเมื่อเราได้พูดแล้วก็แหมพิเศษมากเพราะฉะนั้นก็ขยันสวดมนต์หน่อยนะ อันสุดท้ายเนี่ยนะคำถาม ที่เรียกว่ากเทตุกรรมยตาปุจฉาถามเพื่อจะตอบเองเนี่ยนะ ก็คือเป็นการถามของพระพุทธเจ้าที่พระองค์แสดงธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์ถามแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องการคำตอบ แต่ถามเพื่อตั้งประเด็นแล้วจะได้ตอบเช่น คุ้นเคยในอภิธรรมเนี่ยมากที่สุดก็คือ กุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาอัพยากตาธรรมมาคำถามว่ากตเมธรรมมากุศลาเนี่ยนะธรรมสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากตะ กตเมธรรมากุศลาสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลเป็นไฉนกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปนังโหติก็ค่อยๆตอบไปหรือว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสติปัฏฐาน4ประการนี้เนี่ยนะสติปัฏฐาน4ประการเป็นไฉน นะก็บอกว่าพระองค์ก็บอกว่าสติปัฏฐานทั้งหมดมี4อย่างนะ เมื่อ4บอก4พระองค์ก็ถามเองเพื่อจะตอบเองว่า4เป็นอย่างไรล่ะมีอะไรบ้าง พระองค์ก็บอกว่า4ก็คือ1กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นต้นเนี่ยนะ อันนี้เป็นการถามเพื่อจะตอบเองในพระไตรปิฎกนี่ก็เยอะมากเนี่ยนะบางทีก็ถามเรียกว่าถามเพื่อตั้งประเด็นเนี่ยนะถามเพื่อจะตอบเองเพราะว่าถ้าอธิบายไปเรื่อยเนี่ยนะมันก็เข้าใจยากเหมือนกันนะแต่ที่จริงแล้วเขามีนิยามอยู่อย่างหนึ่ง นิยามแปลว่าเป็นกฎแน่นอนตายตัวในโลกนี้มีสองอย่างคือคำถามกับคำตอบ ถ้ามีคำตอบที่ไหนให้รู้เถอะว่าเป็นเกิดจากคำถาม มันไม่มีอะไรที่ลอยลอยเลื่อนลอยไม่มีหรอก มันเกิดแม้เขาบอกแม้กระทั่งคำของคนบ้าจริงๆมันก็ไม่ใช่เลื่อนลอยนะแต่เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรเขาจึงพูดอย่างนั้นมันถ้าตั้งคำถามได้มันจะมีคำตอบถ้ามีคำตอบมันต้องโยงไปหาคำถามเพราะโลกนี้มีสองอย่างคือคำถามกับคำตอบคือถามกับตอบถ้าพูดอีกภาษาธรรมะก็คือเหตุกับผลเนี่ยนะเหตุกับผลปัจจัยและผลของปัจจัยสิ่งที่อยู่เหนือเหตุนอกผลไม่มี นะ สิ่งที่บอกว่าไม่ใช่เหตุแล้วก็ไม่ใช่ผล อันนี้ไม่มีในโลกของสังขารธรรมทั้งหลายมีแต่เหตุกับผลเนี่ยนะมีแต่ปัจจัยกับผลของปัจจัยทั้งหลาย ทีนี้ในคำถามที่พระมหาโกฏฐิตะถามพระสารีบุตรเนี่ยนะที่ถามพระสารีบุตรว่าทุปปัญโยทุปปัญโยคนมีปัญญาสามเนี่ย ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรเนาะแลจึงเรียกว่าคนมีปัญญาสาม นะคำถามอันนี้เนี่ยที่พระ มหาโกฏฐิตะถามพระสารีบุตรเป็นคำถามประเภทถามเพื่อการเทียบเคียงเนี่ยนะ ซึ่งพระมหาโกฏฐิตะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าคนมีปัญญาสามคือคนที่ไม่รู้อริยสัจแต่ท่านต้องการเทียบเคียงกับ พระสารีบุตรเนี่ยนะคือ บางคนก็บอกอ้าวพระมหาโกฏฐิตะท่านก็รู้อยู่แล้วถามทำไมเสียเวลาเปล่า บัณฑิตทั้งหลายเขามีความสุขอันหนึ่งก็คือการสนทนาธรรมกัน การสนทนาธรรมเนี่ยนะเอตัมมังคลมุตตมังเป็นมงคลเป็นเหตุให้ถึงความเจริญเพราะฉะนั้นการได้อยู่ใกล้บัณฑิตการได้ฟังบัณฑิตการได้สอบถามบัณฑิตการได้สนทนากับบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นทางแห่งความเจริญเนี่ยนะเป็นมงคลเพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นจึง ยินดีในการ สนทนาพระธรรมทั้งหลายท่านจึงจะมีการสอบถามกันบางเรื่องทั้งที่รู้อยู่แล้วก็มีการถามกันเนี่ยนะ